สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ พบพ้อคือเก่าคือเดิมพี่น้อง บรรยากาศตอนสายๆ หน่อยเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิม สาวพรขุดมันมาเมื่อวานนี่ เฮ็ดหวานมัน มันม่วง แต่จักเขาเอิ้นหยังดอก เอิ้นมันอีสังดอก แต่ว่าสีเป็นสีม่วงก็เลยเอิ้นว่ามันม่วง สบายดีป้าลุงไหมลูก สบายดีป้าลุงไว้ นี่เนาะพี่น้อง เขาก็จะมาทำการถอดเปลือกมันออกคักๆ หัวใหญ่ๆ มีแต่หัวใหญ่ๆ เลย มันก็ลายนะ เครื่องหม้อเนาะ ไปใส่กระลิ่น ม่วงค่ะ อะไร เมื่อที่เราเฮ็ดไปตอนนั้นมันเป็นหำมันเนาะ หำมันจะบ่ม่วงส่ำหัวมัน หัวมันจะม่วงแฮง ทานเปลือกไว้ก่อน เราสิไปนึ่งจักหน้อยก่อนพี่น้อง ถ้าไปต้มโลดแล้วมันแบบนะ มันเอเล่โพด มันบ่คัก มันเป็นนะโพด นึ่งให้มันสมัดก่อน หมาก็จะว่าหิวข้าวสไลด์ละ กินแล้วมั้งจ้ะ บ่เห็นมัน ให้พ่อเพิ่นเอาไปแล้วมันสิขี่ล้มเกือบถึงเมตรพี่น้องเอ้ย ปุบปับปุบปับปุบปับอยู่ มีเดิ่นกว้างๆ มีขี้ดินให้นั่งเล่นตักตัก ไปใช่เนาะ เมื่อกี้เนาะ เมื่อคืนนี่เผาใส่บังคลาม บังคลามนี่ไผเอาไปกินนะ แพรวบ่ หรือไผเอาไปกิน ตอนนี้เฮาก็ปอกเปลือกแล้วไปทิบร้อยพี่น้อง มือน้อยๆ ก็ยุบไปแล้ว โอ้ เฮาก็สิมาหั่น สิมาล้าง ล้างแล้วสิมาหั่นเนาะ โอ้ย หลายเด้นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลูก เบิ่ง เบิ่ง ตอนนี้เราก็สิมานึ่งมันก่อนเนาะพี่น้อง ป้า เต็มกะละมัง ให้แช่ๆ ลูกก็ได้ อันนี้คือเขาล้างสำเร็จเสร็จสิ้นเลยพี่น้อง นึ่งให้มันแน่นๆ ก่อนเนาะ หม้ออะไรไม่รู้ สักพักหนึ่ง จักหน่อยจังสิมา อ๋อ เราจะสิต้มเนาะ สวย เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เราจะมาเช็คเบิ่งเนาะวันนี้เนาะ ปรุงเรียบร้อยแล้ว ถ้าต้ม นี่ จะบ่ให้มันเละแฮง เพราะว่ายังไปต้มอีกหน่อยหนึ่งเด้ ต้มใส่กับกะทิพี่น้องเนาะ ใบเตยก็พร้อมแล้ว ไปเก็บใบเตยกับน้องพลอยใสมาเมื่อกี้เนาะ ป้าไว้นี่ก่อน รอให้พี่เอกเพิ่นว่าง เพิ่นไปซื้ออันนั้นมาให้ กะทิก็บ่หลาย สองกล่องน้อยๆ นั่นนะพี่น้อง กะเฮาบ่เน้นใส่กะทิหลาย เน้นกินหัวมันหลายกว่าเนาะ โอเคเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าตอนเฮาต้มหวานตอนกินแซ่บๆ เนาะวันนี้เนาะ ตอนข้อยก็เฮ็ดโคลกคเดแบบนี้ล่ะ ตอนนี้เราก็สิมาต้มหวานกันเนาะพี่น้อง หวานอีกแล้ว นี่ น้ำเปล่าได้นี่นะ ยามมันบ่พอก็ใส่น้ำเปล่าล้างกล่องกะทิลงไปเลย ตอนนี้เราใส่เกลือไปหน้อยหนึ่งแล้วเนาะ
ใส่ลายแล้ว เลื่อนได้เลย บัตร ไม่ดีทอง
ใส่ใบเตยลงไป
ไม่ใช่นอนบ่
นอน คำว่านอนมันก็ไห้แอะๆ อยู่แหละ ส่วนมันนะก็จนเย็นเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาถอกแค่นี้เนาะ รอให้น้ำกะทิมันเดือดก่อนจักหน้อยหนึ่ง มันเข้า หมดเข้า
เป็นชื่อ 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 มันโป่งให้ โอ้ย พอมันก็ยังหล่นโป่งใหม่ที่ยัง มันบาง มันหล่น มันบาง มันต้มโป่งใหม่ ที่ทำใช่ไหม
มีทอง
ตอนนี้มันก็เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง
มันค่อยโผล่นะ
โอ้ยชายยางอยู่นี่กูแค้นเออเกิดมาได้
แต่ยางอยู่น้องกระเจ้าอยู่
ชายยางนี่ เอามานี่
กูเว้าแล้วบ่ฟังกูเว้าสายยางที่เขาเฮ็ดเวียกอยู่ที่
ชายยางนี่
สายยางอยู่ที่กูเบิ่งสายยางเหงา
คือว่าเอาเข่ามาอยู่หน้าสองเส้น ต้มไปสักพักก่อนเนาะพี่น้องโอ้สีม่วงขนาด
แล้วเลย เป็นข้าวบ่เลย
กล่อง
ฮะ คือว่าเขาลนมาเมื่อกี้
ตัวนี้นะสีม่วงเขาก็เลย ตอนนี้มันก็เดือดได้สักพักหนึ่งเนาะพี่น้องเบิ่งโอ้โห หม้อใหญ่ สีสวยเลยนะมันนี่นะ เพราะว่ามันเป็นหัวมันบ่แม่นห่ำมันเนาะถ้าห่ำมันจะสีธรรมดาเนาะจะบ่ม่วงแห้งกว่านี้อันนี้โอ้โหสุดยอดพี่น้อง บวดมัน ยอด ให้มัน อันก็นี่อันนี้ก็ เบิ่งซิมเบิ่ง มาครบกันนี้ละ จะบ่เอาหวานเกินไปเนาะ ส่วนกะทินะบ่มันเกินไปอยู่แล้วพี่น้องพอดี ว่าเอาน้ำผสมพร้อม เราใส่เกลือพร้อมเด้อใส่เกลือมันมี ตัดเค็มๆมาแล้วน้อยหนึ่ง หอมยังดีเลยมัน เหนียวเหนียวหนุ่มๆ พอเลยเอาหน่อย หลัดเด็ดเอาใบเตยสะแพนเลยสะแพนจนวาว
ให้เลยให้เลยเลย บ่ลูกบ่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 
ลูกให้เลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ หวานมันหม้อใหญ่เขาก็สำเร็จแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาตักใส่ถ้วยกันเลยเนาะ แต่ยังบ่ได้กินตอนนี้พี่น้องสิตักให้เบิ่งซื่อเนาะ กินตอนนี้บ่ได้เพราะว่ามันร้อนหลาย พี่น้องสีสันหน้าตา เดี๋ยวเขาจะเอาไปให้แม่น้องพีเจพร้อมเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับเมนูหวาน มันม่วงก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะพบพ้อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีไปแล้วบ๊ายบาย